ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปจัดพิมพ์เป็นแผ่น
การต่างๆที่กำหนดมาก็จะเหมือนกันนะครับ จุดหนึ่งนะครับเป็นข้อสังเกตนะท่านอาจจะไปปรับใช้ในพื้นที่ก็ได้นะครับ ก็คือในการที่จะหลังจากที่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายพิธีกรได้ขานนามของท่านแล้ว จะไม่มีการยืนค้างอยู่ด้านบนเวทีสังเกตไหมครับ
เสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่น เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อเกิดของความรักความสามัคคีนำ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันนี้ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเคารพสักการะ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ทั้งยังเป็นการแสดงถึงความขับเคลื่อนสยามรัฐสีมาอาณาจักร ให้ร่มเย็นทั่วทั้งเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบุค โลดอย่างยั่งยืนตราบนิจนิรันดร์กาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระฉายาลักษณ์เสร็จแล้วท่านจะถวายความเคารพและประจำที่ครับ ตำแหน่งของผู้เข้ารับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระฉายาลักษณ์เสร็จแล้วท่านจะถวายความเคารพและประจำที่ครับ ตำแหน่งของผู้เข้ารับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
นายธนพล ทองโต นายกองค์การบริหารส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจัน
ครับขออนุญาตครับ1 2 3รูปครับ